โจรไปทางไหนคะ
สะใจว่ะ
ไปละลายซะ
ฉันจะส่งคลิปพวกนี้
จะกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้
ก็ไม่ได้แจ้งตำรวจด้วย
โถเว้ย
เป็นเพราะพี่นั่นแหละ
ทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอ
เก็บเงินไว้ใช้คนเดียวไง
ก็ไม่ต้องขโมยเงินพี่แบบนี้หรอก
ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ อ๋อได้ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าฉันเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋าฉันไปค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย โจรขโมยกระเป๋าเหรอ โอ้ยกระเป๋าของฉัน
คุณคะโจรไปทางไหนคะแล้วคุณเป็นไงบ้างคะ
อ๋อฉันโอเคค่ะโจรไปทางโน้นค่ะมันเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์สีขาวแดงค่ะคนที่ซ้อนข้างหลังใส่เสื้อลายแดงสีชมพูค่ะคุณทางโน้นเลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณเนี่ยโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะเดี๋ยวโจรพวกนั้นน่ะฉันตามไปค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโอ้ยแจ้งตำรวจตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง โอ้ย
สะใจว่ะ ในที่สุดเราก็ได้เงินพวกนี้มาสักที
พี่หลิวนะพี่หลิวแค่ยอมแบ่งเงินพวกนี้ให้เราตั้งแต่แรกเราสองคนก็ไม่ต้องขโมยเงินแบบนี้หรอก
ทำตัวเองแท้ๆ
เออพี่แนนว่าแต่เราเอายังไงดีกับเงินพวกนี้หรือว่าเอาไปละลายทรัพย์เลยดีไหมพี่
โอ้ยพร้อมใจเย็นก่อน พี่ว่าเราเอาเงินพวกนี้ใช้ทีละเล็กทีละน้อยดีกว่าคืนเราใช้เงินหมดอ่ะพี่หลิวก็รู้พอดีว่าเราเอาเงินพวกนี้มาจากไหนเยอะแยะ
เออจริงด้วย อืมพี่นี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ฉลาดแล้วพี่จะเอาเงินพวกนี้มาได้ไงล่ะ
ดูเหมือนว่าพวกคุณสองคนพี่น้องเนี่ยจะมีความสุขกันจังเลยนะคะ
ใครอะพี่แนนคนรู้จักพี่เหรอ
ไม่อ่ะฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้
นี่ คุณเป็นใครอะ ถ้าเหมือนกับรู้จักพวกเราสองคนงั้นแหละ
แน่นอนฉันรู้จักพวกคุณสองคนเพราะว่าฉันเป็นเพื่อนของหลิวพี่สาวของพวกคุณไงล่ะ
ฮะเพื่อนพี่หลิว เฮ้ยพี่แนนเอาไงเนี่ยซวยแล้ว
เออน่ะใจเย็นก่อน
ฉันว่าทางที่ดีเนี่ยรีบเอาเงินพวกนี้ไปคืนหลิวซะไม่อย่างนั้นจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกหลิวว่าพวกเธอสองคนเนี่ยขโมยเงินของหลิวไป แล้วฉันเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานละฉันจะส่งคลิปพวกนี้ให้ตำรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าพวกเธอสองคนเนี่ยขโมยเงินของหลิวไปจริงๆ
พี่แนนเอาไงดีอะถ้าพี่หลิวรู้เราต้องโดนจัดการแน่ๆอะพี่เอาไงดีอะ
พร้อมใจเย็นก่อนพี่ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่ง
พี่แนนเราไม่มีเวลาแล้วนะพี่ ผมว่าเอาเงินพวกนี้ไปคืนพี่หลิวดีกว่าแล้วเราก็โกหกพี่หลิวไงว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนจับโจรได้นะครับพี่นะผมยังไม่อยากติดคุกอะนะครับพี่นะ
พร้อมแกก็อย่าร้อนตัวสิพี่กำลังหาทางออกอยู่เนี่ย พร้อม พี่คิดแผนดีๆออกละ
แผนแผนอะไรอะพี่
เดี๋ยวแกก็รู้ อำนาจของเงินอะมันทำได้ทุกอย่างแหละ นี่เธอที่เธอทำแบบเนี้ยเธออยากได้เท่าไหร่หนึ่งแสนพอไหมหรือว่าสองแสนเพื่อเป็นค่าปิดปากดีล่ะ
เธอพูดเรื่องอะไรของเธออ่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ที่เธอทำแบบนี้เพราะเธอต้องการเงินไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
เอาไปสิหนึ่งแสนบาทพอไหม
นี่พี่พี่ทำบ้านอะไรของพี่อ่ะจู่ๆเอาเงินให้มันทำไม
แกเงียบไปก่อนเลยพอ หนึ่งแสนไม่พอใช่ไหม
เฮ้ย
ได้ สองแสนบาทพอไหม เอาไปสิ
เงินแค่นี้ไม่พอสำหรับค่าปิดปากฉันหรอกนะเพราะว่าค่าปิดปากฉันมีราคา
นี่คุณคุณได้เงินไปตั้งสองแสนแล้วยังไม่พออีกเหรอ อ๋อที่คุณทำแบบนี้เนี่ยเพราะอยากได้เงินใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันอยากได้เงินมีใครบ้างล่ะที่ไม่อยากได้เงินอ่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมฉันมีข้อเสนอดีๆให้ถ้าพวกคุณไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกก็ฉันจะส่งคลิปพวกนี้ให้ตำรวจ
เฮ้ยนี่คนคนคนอย่านะครับอย่าส่งคลิปให้ตำรวจ แล้วข้อตกลงอะไรอ่ะไหนคุณพูดมาสิ
ฉันต้องการเงินจำนวนหนึ่งแสนบาททุกๆอาทิตย์จนกว่าฉันจะพอใจถ้าพวกคุณไม่จ่ายให้ฉันฉันจะไปแจ้งตำรวจ
ได้ งั้นหนึ่งอาทิตย์เจอกันฉันหวังว่าคุณจะรักษาสัญญานะ
แน่นอน วันจันทร์บ่ายโมงเจอกันที่นี่นะคะ
พี่แนนพี่ทำบ้านอะไรของพี่อ่ะพี่ไปตอบตกลงกับมันทำไมอ่ะ
แกคิดว่าพี่จะโง่เอาเงินแสนให้มันหรือไง รอบหน้าถ้ามันมาพี่จะเอาเงินปลอมให้มันแล้วก็แจ้งตำรวจจับข้อหาที่มันใช้เงินปลอมไงล่ะ ทีนี้แหละ เราจะได้หมดเสี้ยนหนามสักที
โอ้โห พี่แนนนี่โคตรชั่วโคตรเลวสุดๆไปเลยอ่ะ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
เปล่า ผมจะด่าพี่แนนคนเก่งของผมทำไมล่ะครับ
ทีนี้แหละแกเสร็จฉันแน่หนังโง่
ไหนล่ะคะเงินหนึ่งแสนที่ฉันต้องการอะ
เอาไป
พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าพวกเธอสองคนจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้
นี่พี่หลิวมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันเป็นคนพาพี่สาวของพวกคุณมาที่นี่เอง
นี่แกแกหลอกฉันงั้นเหรอไหนแกบอกว่าจะไม่บอกใครไง
คุณบอกฉันว่าห้ามแจ้งตำรวจแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับพี่สาวของคุณแล้วฉันก็ไม่ได้แจ้งตำรวจด้วยถูกไหมคะ
โถเว้ยฉันไม่น่าเชื่อคนอย่างแกเลย
พี่ต่างหากที่ไม่น่าเชื่อใจพวกเธอสองคน เราเนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันพี่ไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอสองคนจะทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอ
ที่ฉันทำแบบนี้เพราะพี่คิดที่จะเอาเงินไปเองทั้งหมดต่างหากล่ะ ถ้าพี่แบ่งให้พวกเราบ้างพวกเราก็ไม่ต้องขโมยเงินพี่แบบนี้หรอก
ใช่เรื่องทั้งหมดก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละที่พี่เนี่ยโลภมากเก็บเงินไว้ใช้คนเดียวไง
พี่จะบอกให้นะ พี่อ่ะไม่เคยคิดเก็บเงินไว้ใช้คนเดียวเลย เงินนั่นน่ะเป็นเงินที่พี่เอาไปใช้หนี้ธนาคารที่พ่อแม่เนี่ยเขากู้มาต่างหากล่ะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะทำไมผมไม่จะรู้เรื่องนี้เลย
ฉันไม่เชื่อหรอก พี่ตั้งใจจะมาหลอกพวกเรามากกว่าพี่อย่ากูเรื่องนี้มาหลอกพวกเราซะให้ยากเลย
ไม่เชื่อใช่ไหม งั้น ดูนี่ซะ
จริงด้วย นี่บริษัทของเราติดหนี้ตั้งยี่สิบล้านเลยเหรอคะ
จริงเหรอพี่ไหนผมขอดูหน่อยสิ เฮ้ย จริงด้วยอ่ะนี่บริษัทของเรามีหนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ พี่ทำไมพี่หลิวไม่บอกเรื่องนี้กับพวกเราสองคนล่ะ
พี่ไม่บอก หรือพวกแกสองคนเนี่ยไม่ยอมฟังล่ะ ที่ผ่านมาพี่อะให้พวกแกไปเรียนรู้งานในบริษัท แต่พวกแกสองคนไม่เคยสนใจ เอาแต่กินเที่ยวและเล่นไร้สาระไปวันๆปัญหาทุกอย่างและภาระเนี่ยก็ตกที่พี่คนเดียวไง
ฉันขอโทษนะคะพี่หลิวฉันไม่รู้ว่าพี่จะลำบากขนาดนี้
ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันครับ ที่ไม่ได้สนใจงานของบริษัทเลย จนทำให้ภาระทุกอย่างต้องตกไปอยู่ที่พี่หลิวคนเดียว
ต่อไปนี้ฉันจะช่วยแบ่งเบาภาระพี่จะทำงานให้เยอะขึ้น แล้วก็จะไม่มองพี่ในแง่ร้ายอีก
ผมก็จะศึกษางานของบริษัทให้มากกว่านี้นะครับ พี่หลิวครับให้อภัยพวกเราสองคนเถอะนะครับนะครับพี่
เอาล่ะ พี่อะให้อภัยพวกแกสองคนนะ และพี่ก็หวังว่าพวกแกสองคนเนี่ยจะรักษาคำพูดของตัวเอง ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยคิดเอาเปรียบพวกแกสองคนเลยนะ ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป พี่ก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เราสามคนพี่น้องเนี่ยอยู่อย่างสบาย และเราอ่ะก็มีกันแค่สามคนพี่น้อง ถ้าเราไม่รักและสามัคคีกัน แล้วใครล่ะ ที่จะรักเรา จริงไหม
ใช่ค่ะ มีพี่น้องให้พึ่งพาและรักกันน่าจะดีกว่านะคะ ไม่เหมือนฉันไม่มีพี่น้องที่ไหนให้รักและพึ่งพาเลยสักคน
ขอบคุณมากนะครับพี่ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วก็คิดเล็กคิดน้อยอีกแล้วครับ
ฉันก็เหมือนกันนะคะพี่หลิว
ฉันเองก็ต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่เข้ามาปรับความเข้าใจให้เราสามคนพี่น้อง ไม่งั้นเนี่ยไม่รู้เลยค่ะ ว่าเราสามคนพี่น้องเนี่ยจะเข้าใจกันได้หรือเปล่า ขอบคุณคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเองก็เป็นลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องที่ไหน เวลาฉันเห็นครอบครัวอื่นทะเลาะกัน ฉันเองก็รู้สึกใจไม่ดีเหมือนกันค่ะ ฉันดีใจด้วยนะคะ ที่พวกคุณสามคนเนี่ยปรับความเข้าใจกัน อ๋อ นี่เป็นเงินทั้งหมดที่น้องสาวและน้องชายของคุณเนี่ยเขาเอาให้ฉันนะคะ ฉันคืนให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ